สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขขู่สุขคนนะครับมาพบมาพอกับจ่ากวางนะครับ ก่อนที่เบิ่งคลิปก็กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้จ่ากวางเด้อครับพี่น้องครับ กับข้าวกับน้ำครับที่จ่ากวางเอามาฝากพี่น้องมื้อนี้ครับ เป็นตำบักทุเรียนครับพี่น้องนี่ครับตำบักทุเรียนใส่กุ้งสดครับพี่น้องครับ เนาะมันยังบ่สุกครับบักทุเรียนครับแกมกันกับแคบหมูแน่ล่ะครับกับมีผักขานะครับผักเกษตรเนี่ยจักหน่อยเนาะพี่น้อง มาครับพี่น้องครับกินน้ำกันกับผมครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวผมแตะจักทีนึงก็เด้อพี่น้องมันยังมืดมืด อ่าใครเติบครับบันเอา นิดนึงครับ เออ มาครับพี่น้องครับ กินน้ำกันกับผมครับ อืม รสชาติเป็นไงครับมันๆครับพี่น้อง เพราะว่าเป็นผักทุเรียนบะสุกครับ <laughs> ผม รสชาติออกมันๆนะครับพี่น้องโอ้ยยังหวานก็หลายหลายครับพี่น้องขออภัยหลายนะครับเด้อ เป็นบอกเกลียนที่เป็นที่แหละครับ <laughs> อืม ว่าไปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อง <laughs> มันๆครับพี่น้อง เดี๋ยวมันแตะหน้าจอให้นึงก่อนพี่น้อง อืมใช้เติบครับ เดี๋ยวผมเอาลงข้างล่างเนาะพี่น้องอืม เพิ่นคือตอมดีใช่ปุ๊เอาลงข้างล่าง อืม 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 กุ้งสดครับ รสชาติบักทุเรียนมันสิมันๆครับผัดมันพอสุก <laughs> มันๆกับเผ็ดครับเข้ากัน ครับบ่สุกก็บ่ไม่ค่อยมีรสชาติหรอกครับพี่น้อง บ่สุก มันก็มันอย่างเดียวครับ อืม คงคือมืดมืดเดี๋ยวพี่น้อง อืม <laughs> เดี๋ยวกุ้งไว้ข้างๆพี่น้อง กินทุเรียนให้เบิดก่อน บัก ทุเรียนเนี่ยกับแมงวันก็ถือกันใช่พวกพี่น้อง <laughs> อ่า ถ้ามัน ทุเทีย กระเทียมมันเอาไปย้ำครับ หรือว่าทอด กับมันบ่สุกนะครับพี่น้อง ถ้ามันผมก็ตำเลยครับพี่น้อง <laughs> บ่ต้องตำแห้งครับ โอ้ยบางวัน หลายหลายพี่น้องครับ ขออภัยพี่น้องหลายๆด้วยครับเด้อ บักทุเรียนกับนี่คือยังเข้ากันเถอะบุ เอาวางเพิ่นกันนะเอา อืม <laughs> รสชาติบ่ครับ มันมันเผ็ดเผ็ดครับ <laughs> อืม กุ้งครับพี่น้องเดี๋ยวมาวางแบบกัน เต้าบักทุเรียนตำบักทุเรียนให้เบิดก่อนพี่น้อง อืม อืม แมงวันหลายครับพี่น้องคลิปเนี่ย เอาพี่น้องครับ คือที่ผมว่าทำนี่แหละครับพี่น้องกับเป็นเมนูแรกนะครับเดี๋ยวผมกดกันได้ทีนึงกัน ก็เป็นที่แรกนะครับที่เอาบักทุเรียนมาตำนะครับมันบ่สุกนะครับแต่ว่าขันเขามาตำแล้วมันก็สิมีความมันนะครับก็เผ็ดใส่กันนะครับใส่กับกุ้งสดครับพี่น้องกินบ่เบิดหรอกครับกุ้งสด เนาะอิ่มก่อนครับพี่น้องครับท้องน้อยนะครับพี่น้องครับ ในระหว่างการรับประทานนะครับขันจากกวงนะครับใส่คำว่าวัสุภาพหรือการรับประทานวัสุภาพจากกวงก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆนะครับพี่น้องครับ นะคลิปนี้ก็คงที่พ่อไว้สำนีนะพี่น้องครับกดที่ตามกดแชร์นะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้จากกวงในเด้อครับพี่น้องครับแมงวันไล่หลายพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเลยครับก็บักทุเรียนนี่ถือกันคักกันในคอยพบพอกันมือหนานะครับคลิปนี้พ่อไว้สำนีพี่น้องครับ สวัสดีครับ